ละครสั้นเรื่อง เมื่อลูกชายฉันทำโทรศัพท์ตกโถส้วม จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ย เมื่อไหร่ลูกชายฉันจะมากินข้าวสักทีเนี่ย เอ้ย ไปเรียก <laughs> อะไรนะ ไปเรียกลูกชายฉันดีกว่า นี่ลูก ว่าไงเหรอครับแม่ ไปกินข้าวได้แล้วจ้า เดี๋ยวแม่จะพา รู้ไหม เดี๋ยวแม่มีของเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะ จริงเหรอครับแม่ ใช่แล้วจ้ะลูก กินข้าวก่อนถึงแม่จะเอาของมาให้หนู ครับ โอ้ ไข่เจียวเหรอครับเนี่ย น่ากินจังเลย ขอกินนะครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับเนี่ย อยู่แล้วจ้า นี่เกมเมอร์ลูก ครับแม่ กินข้าวเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวแม่จะมีของขวัญให้ลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่อยู่ในหลังแม่นะจ๊ะ ครับ ผมกินหมดแล้วครับแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ นั่นก็คือ แดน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  iPhone 16 นะจ๊ะ แม่ซื้อให้ โอ้ iPhone 16 เหรอครับเนี่ย ใช่แล้วจ้ะลูก โอ้ เดี๋ยวผมขอไปลองใช้ก่อนนะครับ ได้จ้า ไปลองใช้ดีกว่า ไหนลองดูซิว่ามันต้องทำยังไง โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เล่น ไหนลองโหลดเกมนี้มาดูซิ ไหนใส่รหัสก่อนละกันนะ เราจะใส่รหัสก็คือ 15159 มันบอกว่าให้ใส่รหัส 1593 โอเค เรียบร้อย ไหนลองทดสอบดูซิ 1593 เย้ เข้าได้แล้ว เฮ้ย เผื่อเราจำไม่ได้ เราจะใช้เฟซมันด้วย เออ นี่ ตอนนี้เราจำได้มา 1593 อีกครั้ง อีกหนึ่งครั้ง 1593 แต่แด้ขอลูกพ่อท่าไหน เชะ โอเค เรียบร้อย ไหนลองทดสอบดิ ปึ๊บ นี่เขาได้แล้วสแกนหน้าฉัน อู้หู ปวดฉี่จังเลย ไปฉี่หน่อยดีกว่า โหลดหน่อยละกันนะ อู้หู เฮ้ย ลืมไป เราไม่ต้องนั่งนี่นะ ก็แค่ฉี่ จุ๋ม เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โทรศัพท์ เฮ้ย ไม่เลย เฮ้ย ไม่อยากกดชักโครกอะ ฉี่ไปแล้วอะ เอ้ย ยังไงดีอะ ไม่อยากเปื้อนฉี่อะ เอ้ย เหม็นเหม็น เอ้ย เฮ้ย ไม่อยากกดเลยอะ ไม่อยากท่อตัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องว่าเรา เอาแน่ๆ เอ้ย ไม่กล้าเลย เฮ้ย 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 ทำตัวเหมือนเราขี้ก็แล้วกัน เฮ้ย เอ้า ไม่ต้องทำหน้าตกใจอยู่เลย เฮ้ย โอ้ย อย่าเพิ่งทำท่า รอฉี่ดีกว่า ปวดฉี่จังเลย ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ผมขี้อยู่ครับ โอ้ย แม่รอหนูนะจ๊ะ จะทำได้ยังไงเนี่ย เอ้ย เราทำ เอ้ย ไม่ใช่ธานอส จะทำไงดีเนี่ยฮะ เกิดอะไรขึ้นลูก เฮ้ย โทรศัพท์ โอ้โห ไม่ฉี่ด้วย โอ้ย คือผมถือไม่ดีครับ ผมขอโทษ คือว่า โอ้โห ทีหลังอ่ะ หนูอ่ะ เอาโทรศัพท์อ่ะ วางไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาฉี่ ถ้าหนูทำแบบเนี้ย หนูอ่ะก็แบบว่า หนูอ่ะก็อาจจะทำโทรศัพท์ตกโถส้วมให้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่อ่ะ กั้นหายใจก่อน มาเดี๋ยวแม่ไปล้างก่อนนะจ๊ะลูก ว่าผมอยากฉี่ไม่สุดเลยอ่ะ ผมกั้นไม่ไหว โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปล้าง เมื่อยกันเลย โอเค เฮ้ย เรียบร้อย เชล้างมือด้วย มือละสกปรกอิ๊ว โอเคจ้ะลูก ได้แล้วจ้า ค่ะ ทีหลังไงหนูต้องเอาโทรศัพท์วางไว้ก่อนนะจ๊ะ ไม่งั้นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ครับ ครับ มามาอ่ะ แม่ล้างเสร็จแล้วอ่ะ เอาไปเล่นได้นะจ๊ะ ครับ ได้เล่นแล้ว ได้โทรศัพท์คืนแล้วโทรศัพท์ใหม่เอี่ยมโอ้หวัดดีนะคุกกี้ ไม่อยากเบื่อเล่นโทรศัพท์แล้วอะเล่นกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย หวัดดี หวัดดีจ้า หวัดดีนะแพนด้า หวัดดีจ้า นี่เธอเกมเมอร์ วันนี้ฉันว่านะ เราอะมาเล่นเกมมือปืนเย้ มาเล่นเกมมือปืน ปืนไหมมือปืน เล่นกันเถอะ เล่นมือปืนกันเถอะ ได้ได้ดีเกมเมอร์ งั้นเรามาเล่นกันไหมเราขอเอาด่านหนึ่งนะ โอ้โห ดูดิ เราสามารถซื้อปืนอุปกรณ์ของเราได้นะ เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง แล้วก็เราสามารถซื้อโล่ได้ด้วยนะ แป๊บนึงนะ คือเราอะมีอยู่ 1,000 ไลค์อะเหรอ ใช่เรามีอยู่ 1,000 ไลค์งั้นเราขอแป๊บนึง เราอะจะเอาเงินไว้มาเติมเกม โอเค พี่อะเก็บตังค์ได้ถึง 3,500 เนี่ยพี่เติมก่อนนะ เอาเป็นประมาณ 4,000 ไลค์แล้วกันนะ ชึบ แตะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนเนี้ยฉันน่ะมี 5,000 ไลค์แล้วนะหรอ ส่วนฉันน่ะมีประมาณ 3,000 ไลค์อ่ะ อ๋อ โลกประมาณเอาละอะไรกี่ไลค์เนี่ยเขาบอกว่า 1,000 ไลค์ก็จ่ายสิเคมชึบเรียบร้อย เห็นไหมฉันได้โล่มาแล้วนะแล้วฉันซื้ออุปกรณ์ปืนที่แข็งแกร่งที่สุด มีแต่คำพูดเหรียญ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 หยอกหยอกหยอกทุกคนหยอกหยอกหยอกเย้มีเหรียญอยู่ด้วยเรามีแค่ศูนย์เองอ่ะโหไม่ได้เหรียญเหรียญเราอะต้องชนะให้ได้ถึงจะได้เหรียญมา ฉันอ่ะประมาณ 5 เหรียญนะก็ได้ ฉันขอซื้อปืนแบบเสีย Robux โอ้อันสุดท้ายก็คือเสีย Robux มีกี่ โหเขาบอกว่าเป็น500ล้านก็ได้เคมจี้เธอฉันได้อุปกรณ์ที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วนะฉันมีโล่ด้วยป้องกัน โหยดีชิโหโห ดีจังเลยมันเล่นกันเถอะ ช่วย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  โอเคเลเวล 1ไปเลยเอ๊ะฉันเล่นนอน ไป อันนี้ก็ธรรมดาธรรมดาเฮ้ย นี่นะ ฮ่าฮ่า เธอยิงโดนโล่นะ โอ้ยอะไรเนี่ย เอิ่ม อ่ะ ฉันน่ะจะยิงเธอนะ ปิ้วปึ้ง เย้ ฉันยิงได้แค่รอบเดียวโอ้แพ้แล้ว โอ้มันจะให้เหรียญคนละ10 บาท10 เหรียญอะไรประมาณเนี้ยเราไปเร็ว โอ้โห ตอนนี้ฉันเล่นถึงเลเวล15แล้วมาเล่นเลเวล15กันไหมเลเวล16กันปะ ได้ดิเลย วู้ นี่ นี่ปึ้ง โหเธอไม่โดนเลย โอ้ย เธอหลบเก่งนะเนี่ย อยู่แลสหลบได้ ฮ่าฮ่า เฮ้ย มีตัวมา เฮ้ย มีตัวมารัวๆเลยจัดการนี่นี่แข็งแกร่งเออเออ เอ้ยยายจัดการได้หมดแล้ว เฮ้ย มีอีกแล้ว เฮ้ย นี่มันคือ monster ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนี่ไม่รู้นะมัน เฮ้ย ตึ้ง เอ้า ตึ้ง อ๋อใช่ยิงสองครั้งเชี่ยปึ้ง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  โอ้ยมี monster มารัวๆเลยเฮ้ย ปิ้ง yes จัดการได้แล้ว แล้วปึ้ง โอ้โห ไม่ได้เลยอย่าแพ้เลยอ่ะ โอ้ย เธอฉันเบื่อแล้วอ่ะ ฉันขอไปแบบว่า ฉันไม่อยากเล่นแล้ว ฉันขอไป หาของกินๆแล้วกันนะ เออได้ แค่นี้นะ เออดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มา bye bye ค่ะ bye bye จุ๊บโม ให้เป็นทุกคนต้องกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้กับ กดไลค์ให้กับ ฉันขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้าหมด คลิปนี้ขอกดไลค์ กดติดตามให้ถึงเป็นแสนด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณที่ผู้ติดตามติดตามเราด้วยนะคะ นนอย่าลืมกดติดตามให้ถึง 500,000 เลยนะคะ ถ้าคุณกดติดตามให้ถึง 500,000 แล้วเราอะก็จะแบบว่าทำคลิปให้ดู เราอะจะ งั้นเราก็จะไป ถ้าคุณไม่กดไลค์กดติดตาม ถ้าคนไม่กดไลค์กดซับสไครบ์ถึง 500,000 เราก็จะไปบุกบ้านคุณ บ๊ายบาย จุ๊บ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  เป็นกำลังใจให้กับเกมเมอร์กับเพลงใหม่ด้วยนะคะ บาย